อ่าต่อมาก็มาถึง part ของวิชาภาษาไทยนะคะ part ของวิชาภาษาไทยมีเริ่มตั้งแต่ข้อ เจ็ดสิบหก ถึงข้อ หนึ่งร้อย เป็น part สุดท้ายของข้อสอบชุดนี้นะ เรามาเริ่มกันที่ข้อ เจ็ดสิบหก ค่ะ ข้อ เจ็ดสิบหก ทางโรงเรียนจัดงาน จุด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  สัปดาห์วิทยาศาสตร์ ในงานมีการแสดงผลงานของนักเรียนสินค้าและกิจกรรมมากมาย ควรเติมคำใดลงในช่องว่าง ข้อหนึ่ง นิทรรศการ ข้อสอง มหกรรม ข้อสาม แสดง ข้อสี่ กิจกรรม ตรงนี้เขาเว้นไว้ว่า การจัดงานเราควรจะจัดงานอะไรลงไปในสัปดาห์วิทยาศาสตร์ ปกติถามว่าเวลาเราจัดงานเนี่ย เราควรจะจัดงานอะไรนะ ใช้คำว่านิทรรศการถูกเปล่า เพราะฉะนั้นถ้าเขาถามว่าเราควรจะเติมคำอะไรลงไปในช่องว่าง น้องต้องตอบข้อหนึ่ง คือคำว่านิทรรศการนั่นเอง ส่วนคำว่ามหกรรมเนี่ย มหกรรมส่วนใหญ่หมายถึง เป็นการกิจกรรมรื่นเริงแบบเหมือนมหกรรมเตะบอลมหกรรมนู่นนี่นู่นนี่ถูกปะแต่ส่วนการแสดงเนี่ยหมายถึงเป็นกิริยามากกว่าที่จะใช้มาเป็นคำนาม ส่วนกิจกรรมหมายถึงกิจกรรมอะไรที่เราทำอย่างเช่น กิจกรรมการวาดรูปการเล่นกีฬา แต่นิทรรศการเนี่ยความหมายมันถึงมันหมายถึงการแสดงผลงานอยู่แล้วถูกปะเพราะฉะนั้นข้อเนี้ยน้องก็เลยต้องใส่คำว่านิทรรศการลงไป มันก็จะได้ความหมายประมาณว่า ทางโรงเรียนจัดงานนิทรรศการ ซึ่งนิทรรศการเนี้ยเหมือนอย่างที่พี่บอกว่ามันคือการแสดงผลงาน เพื่อให้คนเข้ามาชมถูกปะซึ่งนั้นเนี้ยก็คือนิทรรศการสัปดาห์วิทยาศาสตร์ ซึ่งจะมีการแสดงผลงานของนักเรียนสินค้าและกิจกรรมมากมาย ข้อที่เหมาะสมเลยต้องตอบข้อหนึ่งนะคะ ข้อนี้
ข้อเจ็ดสิบเจ็ด คำใดไม่ใช่คำสนธิ ข้อหนึ่ง ราชินูปถัมภ์ ข้อสอง เกษตรกรรม ข้อสาม สามัคยาจารย์ ข้อสี่ คุรุปกรณ์ เขาถามนะ น้องอย่าลืมนะว่าเขาถามอะไร น้องต้องพยายามขีดเส้นใต้นั้นก่อน จะได้รู้ว่าสิ่งที่เขาถามคืออะไร เขาถามว่าข้อใดไม่ใช่นะ เน้นว่าไม่ใช่คำสนธิ ทีนี้การที่น้องจะทำโจทย์ข้อนี้นะ น้องก็ต้องรู้จักก่อนว่าคำสนธิคืออะไร การที่จะรู้จักคำสนธิคืออะไร มันจะมีคำที่ใกล้เคียงกับคำสนธิคือคำว่าคำสมาสกับคำสนธิ ส่วนใหญ่น้องจะเห็นคำว่าสมาสกับสนธิไปคู่กันเลยจริงปะ พี่ถามก่อนว่าถ้าพูดถึงกว้างๆสมาสกับสนธิคืออะไร สมาสกับสนธิคือเป็นวิธีการสร้างคำในภาษาไทยแบบหนึ่ง การสร้างคำหมายความว่าไง อย่างสมมติพี่มีคำว่า อ่า เดี๋ยวนะนึกขึ้นมาคำหนึ่งก่อน อย่างเช่นมีคำว่า จุฬา เป็นชื่อมหาลัยถูกไหม กับคำว่าอลงกรณ์ เอ๊ะ สองคำนี้อยากทำให้เป็นคำเดียวกัน เราก็จะมีเทคนิคในการเชื่อมคำให้มาติดกันถูกป่ะ ไอเทคนิคในการที่เราเชื่อมคำสองคำให้กลายเป็นคำเดียวเนี่ย เขาเรียกว่าเป็นเทคนิคของการสร้างคำใหม่ไม่ว่าจะเป็นสมาสหรือสนธิ ทีนี้หน้าที่ต่อไปของเราก็มาดูว่า เฮ้ย คำอะไรบ้างที่เป็นสมาสกับสนธิ คำว่าสมาสเนี่ย สมาสคือการเชื่อมคำแบบหนึ่ง โดยที่คำสองคำที่มีเชื่อมกันตรงกลางเนี่ย คำตรงเวลาเชื่อมกันปุ๊บตรงกลางมักออกเสียงเป็นสระอะ สระอา หรือสระอุก็ได้ อย่างเช่น ตะกี้ที่พี่ยกตัวอย่าง มีอะไรดี ทันตกรรม พี่ยกตัวอย่างคำว่าทันตกรรมขึ้นมา คำว่ากรรมนี่แปลว่าการกระทำถูกไหม ทันตะเฉยๆที่แปลว่าสระอาเนี่ยแปลว่าฟัน พอเชื่อมกันปุ๊บเชื่อมกันโดยที่ใช้คำสมาสสระอะตัวนี้จะหายไปแต่มีเสียงอะอยู่ การเชื่อมคำสองคำแบบนี้เรียกว่าคำสมาส แต่คำสนธินอกจากจะเชื่อมแล้วเนี่ยเขามักจะใช้ มันจะมีตัวอักษรที่มาเชื่อมกันอยู่ตรงกลาง ส่วนใหญ่มักจะเป็นออ่าง อย่างเช่น ตะกี้พี่ยกตัวอย่างคำว่าจุฬาลงกรณ์ คำว่าจุฬาลงกรณ์จริงๆแล้วมันมาจากคำว่าจุฬากับอลงกรณ์ถูกไหม คำเชื่อมหรือคำสนธิเนี่ยมันจะมักจะมีตัวอักษรหายไป แต่คำถ้าเป็นแต่ถ้าเป็นคำสมาสสระมักจะหายไปถูกปะ อันนี้คือเทคนิคที่ต่างกันทีนี้น้องลองใช้เซนส์ลองดูว่าคำอันไหนเป็นสมาสอันไหนเป็นสนธิจริงๆมันไม่ยากถูกไหมน้องพยายามนึก เอ๊ะถ้าสมาสน่าจะมีสระอะ แต่ถ้าเป็นสนธิน่าจะมีตัวที่มันเคยเป็นออ่างแล้วหายไป อย่างนี้ดูเริ่มดูที่คำแรกเลย สมาสสระหายไป สนธิตัวอักษรตัวอักษรหายไปถูกไหม สมมุติเริ่มที่คำแรกคำว่า ราชินูปถัมภ์พี่ถามก่อนว่าราชินูปถัมภ์น้องว่ามันมาจากคำว่าอะไรเอ่ย ใช่น้องบางคนเดาถูกถูกไหมว่า ราชินูปถัมภ์มันมาจากคำว่า ราชินี บวกกับอุปถัมภ์ เพราะฉะนั้นราชินูปถัมภ์มันก็หมายความว่าการอุปถัมภ์โดยพระราชินีนั่นเอง สังเกตตัวอะไรหายไป ตัวออ่างถูกปะการเชื่อมคำที่ตัวอักษรหายไปมักเป็นคำสนธิถูกไหมไม่ใช่ไม่ใช่สมาสเพราะสมาสมักเป็นสระหายไปแล้วเพิ่มเป็นเสียงอะหรือเสียงอะไรขึ้นมาแทน เพราะฉะนั้นอันนี้น่าจะเป็นคำสนธิอันนี้ก็ถูกแต่เขาถามข้อใดไม่ใช่ถูกไหมก็ไม่ตอบข้อหนึ่งนะ ข้อสองคำว่าเกษตรกรรมอุเริ่มเห็นชัด คำว่าเกษตรกรรมมันมาจากคำว่าเกษตร
บวกกับกรรม พอมารวมกันแล้วกลายเป็นเกษตรกรรมเอ้ยมีเสียงสระอะแถมไม่มีตัวอักษรหายไปด้วย เพราะฉะนั้นอันนี้น่าจะเป็นคำสมาสถูกไหม เพราะฉะนั้นเขาถามข้อใดไม่ใช่คำสนธิก็คือข้อสองนี่แหละ เพราะคำว่าเกษตรกรรมแปลว่าเป็นคำสมาสนั่นเอง ที่มาดูข้ออื่นบ้าง ถามว่าข้ออื่นเป็นคำสนธิยังไง มาจากคำว่าอะไรบ้าง เริ่มที่คำว่าสามัคคยาจารย์ สามัคคยาจารย์พี่ถามเราว่ามาจากคำว่าอะไรเนี่ยใบ้ละ มาจากคำว่าสามัคคีถูกไหม บวกกับคำว่าอาจารย์ สามัคคยาจารย์ก็แปลว่าความสามัคคีในหมู่เหล่าอะไรอย่างนี้นั่นเองถูกไหมฉะนั้นนี้ก็เป็นคำสนธิ ส่วนคำว่าคารุปกรณ์ คารุปกรณ์อันนี้ อันนี้ค่อนข้างง่ายนิดนึง คือมาจากคำว่าคารุ บวกกับอุปกรณ์ เราจะสังเกตถูกไหมว่าคำคำสนธิส่วนใหญ่มักจะมีออ่างอยู่ที่คำข้างหลังเสมอเลย แต่ถามว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมก็ไม่ร้อยนะ แต่ส่วนใหญ่ประมาณ เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยจะมีออ่าง เพราะฉะนั้นน้องดูตรงคำว่าเกษตรไม่มีออ่างแถมเชื่อมกันแล้วมีเสียงสระอะคำนี้ก็คือคำสมาสส่วนข้อหนึ่ง สาม สี่เป็นคำสนธินะ เพราะฉะนั้นข้อนี้คำตอบที่ถูกต้องคือข้อสองนะคะ ข้อเจ็ดสิบแปด ข้อใดใช้คำกริยาไม่ถูกต้อง ข้อหนึ่ง แม่แต่งตัวอย่างรีบเร่งเพื่อไปทำงาน ข้อสอง สมบัติลบเร้าให้พ่อพาไปเที่ยว ข้อสาม พรเพ็ญรู้สึกทุรนทุรายเมื่อไม่ได้ส่งการบ้าน ข้อสี่ คุณแม่ทำแกงหกเพราะความรีบร้อน เขาถามว่าข้อใดใช้กริยาไม่ถูกต้องถูกไหม ข้อนี้ใบ้มาให้เยอะมากเลยเพราะว่าอะไร คำกริยาที่เขาให้น้องดูเนี่ยคือคำที่เขาทำตัวหนาๆเข้มๆมาแล้วถูกไหม อย่างเช่นข้อหนึ่งคือคำว่ารีบเร่ง ข้อสองคือคำว่ารบเร้า และข้อสามคือคำว่าทุรนทุราย ส่วนข้อสี่คือคำว่ารีบร้อน เราก็เริ่มดูเลยว่าคำกริยากับคำเขาเรียกว่าเป็นคำบริบทหรือคำที่อยู่รอบข้างเนี่ยอะไรที่ไม่เข้าพวกกัน เริ่มที่ข้อหนึ่ง บอกว่าแม่แต่งตัวอย่างรีบเร่ง ถามว่าคำว่ารีบเร่งใช้ถูกไหม ถูก ถูกป่ะ เพราะน้องนึกภาพดูนะสมมุติ น้องกำลังรีบเพื่อไปทำงาน อันนี้คือกริยาที่ถูกต้อง เวลารีบเราก็ต้องใช้กับบริบทอย่างนี้ถูกไหม อันนี้ก็ถูก ส่วนข้อสองสมบัติลบเล้า คำว่าลบเล้าแปลว่าอะไร ลบเล้าก็คล้ายๆคำว่าตื้อแบบโอ้พาไปเถอะ พาไปเถอะ อันนี้ก็คือใช้ถูกต้องกับการให้พาไปเที่ยวถูกไหม อันนี้ก็ถูก อย่าเพิ่งตอบนะ เพราะเขาถามข้อผิดนะคะ ส่วนข้อสามบอกว่า พรเพ็ญรู้สึกทุรนทุรายเมื่อไม่ได้ส่งการบ้าน พี่ถามว่าเวลาน้องไม่ได้ส่งการบ้านน้องทุรนทุรายหรือเปล่า ไม่ถูกเปล่า คำว่าทุรนทุรายแปลว่าอะไร คำว่าทุรนทุรายเนี่ยมันใช้กับเหมือนว่าเป็นอาการแบบ ดิ้นรนให้พ้นกับให้พ้นความทรมานเหมือนแบบน้องอยู่ในที่ที่น้องโดนทรมานอะไรสักอย่างหนึ่งรู้สึกทุรนทุรายมากอันนั้นคือใช้กับความเจ็บปวดอย่างเช่นทุรนทุรายจากความเจ็บปวดเมื่อให้ยาคีโมหรืออะไรพวกเนี้ยแต่เวลาถ้าน้องไม่ได้ส่งการบ้านน้องไม่ต้องใช้ถึงคำว่าทุรนทุรายเพราะน้องไม่ได้เจ็บปวดถูกไหมน้องใช้คำว่ากระวนกระวายดีกว่า เพราะกระวนกระวายอ่ะมันหมายความว่าเหมือนวุ่นวายทางใจโอ้ฉันไม่ได้ส่งการบ้านจะทำยังไงดีอันนี้คือความหมายของคำว่ากระวนกระวายถูกปะส่วนข้อนี้ผิดนะเพราะฉะนั้นข้อนี้แอบตอบไปได้เลยไม่มีใครใช้เขาใช้ทุรนทุรายกับการไม่ได้ส่งการบ้านนะส่วนข้อสี่คุณแม่ทำแกงหกเพราะความรีบร้อนอันนี้ถูกป่ะสมมุติเรารีบโอ้โอ้ลนลนลนทำหกอันนี้ก็ถูกต้องถูกไหมรีบร้อนรีบเร่งถ้ารีบร้อนคือแบบโอ้ยร้อนใจแบบโอ้ยอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้ารีบเร่งคือเร่งเพื่อไปทำอย่างอื่นเพราะฉะนั้นข้อที่ถูกต้องเนี่ยมีทั้งข้อหนึ่งข้อสองข้อสี่ข้อที่ผิดมีข้อเดียวคือข้อสามเพราะคำว่าทุรนทุรายใช้กับการหนีความเจ็บปวดแต่ถ้าเกิด เรากระวนกระวายเนี่ยเราใช้กับเหมือนไม่ได้ดั่งใจทางใจมากกว่าเหมือนเป็นความแบบ กระสับกระส่ายอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นข้อนี้ข้อที่ผิดคือข้อสามนะคะ ข้อเจ็ดสิบเก้าถ้าเรียงคำตามลำดับในพจนานุกรมคำใดเป็นลำดับสุดท้ายข้อหนึ่งเกลื่อนข้อสองครีบข้อสามบาปข้อสี่ทุกข์ เขาถามถูกไหมว่าถ้าน้องต้องการเรียงคำตามพจนานุกรมเนี่ยนะคำใดที่น้องจะเจอเป็นลำดับสุดท้าย พี่ถามก่อนว่าในการในการที่น้องเปิดตามพจนานุกรมน้องจะเห็นว่าสิ่งสำคัญที่เขายึดถือเป็นหลักในการเรียงคือหนึ่ง เรียงตามตัวอักษรถูกไหมซึ่งตัวอักษรก็เรียงจากกอไก่ไปถึงฮอนกฮูกนั่นเองทีนี้ถ้าตัวอักษรเป็นตัวเดียวกันอย่างเช่นคำว่าเกาะกับ กลุ่ม สิ่งที่ถัดออกมาก็คือสระ แต่ถ้าเกิดตัวอักษรอย่างเช่นคำว่ากลาง กับกลางอย่างนี้ถ้ามันไม่มีสระน้องก็ดูที่ตัวอักษรตัวที่สองนะว่าตัวอักษรไหนมาก่อนแล้วก็ไล่ไปอันนี้คือทักษะคร่าวๆในการไล่ตามลำดับพจนานุกรมทีนี้เขาถามว่าข้อใดที่เราจะเจอเป็นลำดับสุดท้าย น้องก็นึกดูนะคือการเรียงลำดับพจนานุกรมคือเรียงจากกอไก่ไปถึงฮอนกฮูกถูกไหม คำว่าเกลื่อนคือกอไก่เพราะฉะนั้นคำว่าเกลื่อนนี่ต้องพบเป็นตัวแรกถูกปะ ส่วนคอควายบอใบไม้ทอทหารพี่ถามเลยถ้าน้องท่องกอไก่ถึงฮอนกฮูกสี่สิบสี่ตัวได้ตัวไหนมาก่อน อ่าเราท่องกอไก่ขอไข่คอควายอันนี้มาตัวที่สองถูกไหมนี่เป็นอันดับหนึ่งนี่เป็นอันดับที่สอง
กอไก่ ขอไข่ ขอขวด คอควาย คอคน คอระฆัง งองู จอจาน ฉอฉิ่ง ชอช้าง ซอโซ่ ชอกระเชย ยอหญิง ดอชฎา ตอประตัก ขอนสาร ทอมโท ทอเท่า นอแนน ดอเด็ก ตอเต่า ทอถุง ทอทหาร อ้าว เพราะฉะนั้น ทอทหาร คือเป็นตัวที่สามถูกปะเพราะฉะนั้นไม่ต้องไล่แล้ว เพราะฉะนั้นตัวอันดับสุดท้ายในพจนานุกรมก็คือคำว่าบาป เพราะกว่าจะถึงบอใบไม้ ปอปลา อีกไกลเลยจริงปะ อยู่ใกล้ๆตัวสุดท้ายแล้ว เพราะฉะนั้นในสี่คำนี้ ถ้าเรียงตามพจนานุกรมคือ เรียงจากกอไก่ไปถึงคอนกฮูก ตัวแรกที่พบคือคำว่าเกลื่อน ตัวที่สองที่พบคือคำว่าครีบ ตัวที่สามคือคำว่าทุกข์ และสุดท้าย ก็คือคำว่าบาป เพราะเรียงตามลำดับพจนานุกรมคือเรียงจากอักษรกอไก่ไปถึงคอนกฮูกนั่นเองค่ะ ข้อนี้ตอบข้อสามนะ ข้อแปดสิบ ข้อใดใช้บุพบทไม่เหมาะสม ข้อหนึ่ง ลูกๆมอบดอกไม้แด่แม่ ข้อสอง ทหารป้องกันประเทศโดยความเข้มแข็ง ข้อสาม เพื่อนๆให้อาหารแก่ลูกสุนัข ข้อสี่ พ่อแม่อบรมสั่งสอนลูกด้วยใจรัก ข้อนี้เขาถามถูกไหมว่า ข้อใดใช้บุพบทไม่เหมาะสม เน้นนะว่าไม่เหมาะสม น้องก็เริ่มไล่เลย ข้อหนึ่ง ข้อสอง ข้อสาม ข้อสี่ ตรงไหนมีคำว่าบุพบทบ้าง พี่ชี้บุพบทให้ทุกข้อก่อนนะ แล้วเราค่อยมาไล่กันว่า อันไหนไม่เหมาะสม ข้อแรกคำว่าแด่ ข้อสอง คำว่าโดย ข้อสาม คำว่าแก่ ข้อสี่ คำว่าด้วย น้องก็เริ่มไล่เลย น้องดู ก่อนอื่นที่พี่จะเริ่มไล่นะ พี่ขอแทรกตรงนี้นิดนึง พี่ถามว่าบุพบทคืออะไรเอ่ย บุพบทถือเป็นคำอย่างหนึ่งในภาษาไทยถูกไหม ซึ่งบุพบทเนี้ย ตัวบุพบทนะคะ มันคือเป็นคำที่เอาไว้เชื่อมกับความ เชื่อมความเป็นบุพบท เป็นคำเชื่อมที่อยู่ตรงกลางระหว่างคำกับคำ คำกับกลุ่มคำ หรือคำกับประโยค หรือกลุ่มคำกับกลุ่มคำก็ได้ แต่สิ่งที่บุพบทไม่เชื่อมมีอย่างเดียวคือ ประโยคกับประโยค เพราะอะไรก็ตามที่เป็นตัวเชื่อมประโยคกับประโยค เราจะเรียกตัวเชื่อมนั้นว่าสันธาน อันนี้คือสิ่งที่น้องควรรู้นะ ความต่างระหว่างบุพบทกับสันธานนั่นเอง ทีนี้เมื่อน้องรู้จักบุพบทคร่าวๆแล้ว พี่ให้น้องดูตรงนี้ เขาบอกข้อหนึ่ง ลูกๆมอบดอกไม้แด่แม่ คำว่าแด่ถูกเปล่า ถูก เพราะแด่ใช้กับอะไรบ้างเอ่ย คำว่าแด่เนี่ยนะ มันเป็นคำบุพบทที่เหมือนเวลาเรามอบสิ่งของเนี่ย ถ้าคนที่มีวุฒิต่ำกว่ามอบให้คนที่สูงกว่าเราจะใช้คำว่าแด่ แต่ถ้าคนที่อายุมากกว่า หรือมีวุฒิมากกว่ามอบให้คนที่วุฒิน้อยกว่าเราใช้คำว่าแก่ อย่างเช่น สมมุติแม่ถวายของแด่พระสงฆ์ถูกไหม เพราะว่าสงฆ์ต้องถือว่ามีวุฒิต่ำ มีวุฒิสูงกว่า
แต่ถ้าเกิดแม่ให้ของแก่ลูกๆ อันเนี้ยให้ลูกๆคือมีวุฒิต่ำกว่าแม่ก็ใช้คำว่าแก่ อันนี้คือเทคนิคในการใช้คำว่าแด่กับแก่นะคะ อันนี้ลูกให้แม่ต้องใช้คำว่าแด่ถูกไหม ถูก เพราะว่าแม่สูงกว่าลูกถูกไหม ทีนี้มาดูข้อสอง ทหารป้องกันประเทศโดยความเข้มแข็ง เอ๊ะ แปลกๆหรือเปล่า การป้องกันประเทศ จุดๆๆ ความเข้มแข็งตรงนี้ไม่ควรใช้คำว่าโดย เพราะควรใช้คำว่าด้วยถูกไหม เพราะคำว่าโดยมักจะใช้กับฉันเดินทางมาโรงเรียนโดยรถเมล์อะไรอย่างเงี้ย หรือด้วยรถเมล์อะไรก็ได้ แต่โดยไม่ได้ใช้กับอย่างนี้นะ เพราะฉะนั้นนี้แหละผิด ข้อนี้ใช้บุพบทไม่เหมาะสม แอบกาข้อสองไปก่อน มาดูข้อสามกับข้อสี่สิ ข้อสามบอกว่าเพื่อนๆให้อาหารแก่สุนัข อันนี้ถูกไหม ใช้คำว่าแก่ได้ถูกไหม เพราะคนให้แก่สุนัข ส่วนข้อสี่พ่อแม่อบรมสั่งสอนด้วยความรัก อันนี้ก็คล้ายๆกับข้อสองถูกไหม คือทหารก็ปกป้องประเทศด้วยความเข้มแข็ง ส่วนพ่อแม่ก็อบรมสั่งสอนลูกด้วยความรัก เพราะฉะนั้นข้อที่ใช้บุพบทไม่เหมาะสมก็คือข้อสอง คือใช้คำว่าโดยไม่ได้ต้องเปลี่ยนเป็นใช้คำว่าด้วย สรุปอีกทีนึง บุพบทคือการที่ใช้เชื่อมคำต่อคำ กลุ่มคำต่อคำหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ไม่ใช่ประโยคกับประโยค และบุพบทที่ใช้ในแต่ละช้อยเนี่ยนะ ถ้าแก่ก็คือให้ใช้กับคนที่มากกว่าไปให้ของคนที่น้อยกว่า แต่ถ้าเกิดแด่ใช้กับคนที่วัยวุฒิหรือคุณวุฒิน้อยกว่าไปให้กับคนที่มากกว่า เพราะฉะนั้นข้อนี้น้องก็ไล่ดูเลยว่าข้อที่ผิดหรือข้อที่ไม่เหมาะสมมีข้อเดียวคือข้อสองนะคะ